พี่น้อง วันนี้มารีวิว รถไถครับผม รถไถ อีแตนนะครับผม วันนี้ นะครับ รถไถเกาหลีครับผม มึงครับผมสภาพ ยังใส่งานได้นะครับเนี่ย เอามาจอดไอ้สูบน้ำครับผมมึงครับผม สุดยอดครับผม นี่ เท่ครับผมคันนี้เท่มาก รถไถเกาหลีครับผม สูบน้ำได้ครับผมต่อเขาหน้าเลย แน่นอนครับ คันใส่บ่ได้เขาก็มีบัวหดน้ำถาครับผม <laughs> มีบัวหดน้ำไว้สำรองครับผมคันรถไถเขาใส่บ่ได้ก็ ใส่บัวหดน้ำแทนครับผมสูบน้ำเขาหน้าครับ รถไถเกาหลี ถึงยางรั่วแล้วก็ไปได้ครับผมคุณนะ แน่นอนครับผม